เงินรางวัลผู้ชนะ มิสเวิลด์ได้แค่หนึ่งแสนเหรียญเท่านั้น ไม่มีมากกว่านี้ แต่ไอ้เงินรางวัลเนี่ยที่คุณกำลังอุปโลกกันว่าร้อยกว่าล้านเนี่ยผมบอกเลยนะ คือการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ แต่หยุดเอาเงินร้อยกว่าล้านมาฟาดแกรนด์และยูนิเวิร์สสิบแกรนด์ก็ทำไม่ได้ ชนะแกรนด์สิบปีก็ยังไม่ได้หนึ่งปีของเขา ชนะสิบยูนิเวิร์สก็ไม่ได้นี่แหละครับ ถ้าไม่ยุ่งกับผมผมก็ไม่ยุ่งกับคุณ
คือก็งงเหมือนกันเนาะเห็นโพสต์กันตามโซเชียลมี
ร้อยกว่าล้านจริงไหมแม่
เออ ๆ ๆ
ไม่รู้ไงบ้าเหรอบอกว่าได้เยอะอย่างนั้นเลยเหรอโอปอเกียรติยศของมงกุฎที่ได้มาในครั้งเนี้ยมันมัน
ฮะ
โอ้โฮ มัน
มันมัน
ที่สุดแล้วอะ
มันอย่าตีค่าไม่
เออ
มันประเมินค่า
ไม่
มันมอง
ไม่ได้
ได้
ข้าม
นับว่าเป็นที่ฮือฮาและถูกพูดถึงอย่างมากเลยค่ะสำหรับโอปอลสุชาตาช่วงศรี มิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า เพราะนอกจากเป็นที่พูดถึงในฐานะที่เธอคือ มิสเวิลด์ คนแรกของประเทศไทยแล้วนะคะ อีกเรื่องที่ถูกพูดถึงไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือเรื่องของเงินรางวัลในตำแหน่ง มิสเวิลด์ ค่ะ ที่กระแสข่าวบอกว่าเธอเนี่ยได้เงินรางวัลเป็นร้อยล้านเลยทีเดียว จนนำไปสู่การเปรียบเทียบกับเวทีอื่น อย่าง Miss Universe และ MissGrandInternational ค่ะ ร้อนถึงบอสณวัฒน์ที่ออกมาฟาดความจริงว่าได้เท่าไหร่กันแน่ ในขณะที่แม่ปุ้ย TPN ก็ออกมาตอบในประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน ในช่วงค่ำของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับว่าแฟนนางงามชาวไทยใจฟูสุดๆ หลังจากที่ได้ร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้กับโอปอลสุชาตา ในการคว้ามงกุฎแรกจากเวที Miss World สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่ประเทศอินเดีย และโอปอลก็ทำได้ค่ะ คว้ามงกุฎ Miss World ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง สร้างประวัติศาสตร์มงฟ้ามงแรกให้กับคนไทยได้สำเร็จ เอาชนะสาวงามที่เข้าร่วมการประกวดทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ประเทศที่คนไทยต่างก็พูดว่าโอปอลเนี่ยตอบคำถามได้จับใจจู ซึ่งก็คือจูเลียมอลลี่ ซี อี โอ ของ Miss World ค่ะ และหลังจากโอปอลคว้ามงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวเน็ตก็พากันชื่นชมกันไปต่างๆนานาเลยค่ะ ทั้งเรื่องของความสวยความสามารถของโอปอลที่สามารถคว้ามงมาได้ เพราะต่างก็รู้ดีนะคะว่าเวที Miss World เนี่ยคือยากสุดๆ ปราบเซียนสุดๆเลยก็ว่าได้ค่ะ นับเป็นเวทีที่ทรงคุณค่ามากๆ ทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องนะคะที่ชาวเน็ตตาลุกวาวให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ นั่นก็คือเรื่องของเงินรางวัลที่โอปอลสุชาตาจะได้รับ ที่เห็นแล้วทำเอาตาลุกวาวจริงๆค่ะ โดยในโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อมูลค่ะว่าในตำแหน่ง Miss World นั้นโอปอลจะได้รับเงินทั้งหมด สี่สิบเอ็ดล้านห้าหมื่น บาท โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรก แปดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นเงินที่ทางกองประกวดให้โอปอลไว้ใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ ส่วนที่สองจำนวน สามสิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาท สำหรับใช้ในโครงการระหว่างดำรงตำแหน่งแต่ว่าถ้าจะให้นับเงินรางวัลที่ได้นี้รวมไปกับมูลค่าของมงกุฎเรือนจริงและรางวัลอื่นๆรวมไปด้วยก็จะมีมูลค่าถึง หนึ่ง ร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทเลยค่ะ แต่ไม่ได้นับราคามงกุฎเข้าไปด้วย เพราะว่ามงกุฎเรือนจริงเราจะไม่ได้กลับบ้านมา แต่ว่าเราเนี่ยจะได้มงกุฎจำลองกลับมาค่ะ ซึ่งก็มีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ที่พีคจัดเมื่อนางงามรุ่นพี่อย่างน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Universe Thailand ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ Top หก Miss Universe สองพันสิบหก ค่ะ ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน โดยได้แซวสาวโอปอลนะคะว่า โอปอล Miss World สองพันยี่สิบห้า คนแรกของไทยตื่นหรือยังพี่ยืมสัก สองร้อย ได้ไหม ก่อนที่สาวน้ำตาลจะแชร์โพสต์นี้ผ่าน Facebook ของตัวเองอีกรอบว่า สามสิบแปด ล้านเลิศๆตอนฉันได้อยู่หมื่นกว่าบาท อีโมจิขำด้วยค่ะ และถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่สาวโอปอลเคยได้รางวัลในตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ สาม ของเวที Miss Universe นะคะ เธอได้เงินรางวัล หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาท ขณะที่คนมงในปีนั้นได้รับมงกุฎสุดล้ำค่ามูลค่ากว่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท และจะได้รับเงินรางวัลประจำปี มูลค่า สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ แปดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่สิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะในโลกออนไลน์เขาก็ได้มีการเปรียบเทียบเงินรางวัลของนางงามในแต่ละเวทีขึ้นมานะคะ แถมยังมีการพูดแซวไปถึงเวทีที่มีการให้นางงามออกมาไลฟ์ขายของอย่างเวทีของณวัฒน์อิสระไกรศีล บอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ ทำให้มีประเด็นกับสำนักข่าว ชาวเน็ตที่อาจจะแซวแรงไปหน่อยค่ะ เช่นเดียวกับหมอของขวัญหรือว่าหมอเคสนะคะ ที่ก็เริ่มมีประเด็นกันตั้งแต่หมอของขวัญออกมาโพสต์แสดงความยินดี หลังโอปอลสุชาตาช่วงศรีมงมิสเวิลด์ สองพันยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทย แต่มันดันกลายเป็นดราม่าค่ะเมื่อเจ้าตัวโพสต์สั้นๆแต่ว่าจุกนะคะว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้า ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้าไปคอมเมนต์ทั้งที่เห็นด้วยและเห็นต่าง อย่างที่ topdara ได้เคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ ล่าสุดค่ะบอสณวัฒน์ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าวนี้ นอกจากจะพูดเกี่ยวกับประเด็นการฟ้องร้องสำนักข่าวหรือว่าชาวเน็ตที่ใช้คำพูดเหน็บแนมแดกดันตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ บอสเนี่ยยังได้พูดถึงประเด็นของเงินรางวัลที่ชาวเน็ตนำมาเปรียบเทียบด้วยโดยบอสณวัฒน์บอกว่าผมเป็นคนจริงนะ ผมบอกก่อน การที่คุณใส่ร้ายป้ายสีผมเพลินๆไปเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าผมเงียบและผมกลัวนะ ไม่เป็นไรอะไรที่ผมยกให้ได้ เห็นว่ามันไม่หนักผมก็ยกให้ เงินรางวัลก็เหมือนกัน โอ้โห จะชื่นชมว่าเงินรางวัลเป็นร้อยล้าน สองร้อยล้าน แต่สุดท้ายด่าผมกระจอกฐานะไม่ดี รางวัลน้อยมาก อะไรก็ไม่รู้ คือคุณจะบอกเงินรางวัลคุณเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ว่าเลย แต่อย่าด่าผม แต่ไอ้เงินรางวัลที่คุณกำลังอุปโลกกันว่าร้อยกว่าล้านเนี่ย ผมบอกเลยนะ คือการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ ผมทำ Miss Thailand World ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึง สองพันสิบสอง ผมอ่านสัญญาทุกบรรทัด และผมส่ง Miss World กัมพูชาและลาวจนถึงปี สองพันสิบเก้า ปีสุดท้ายที่โควิด ภายใต้บริษัทผมเป็นคู่สัญญา ผมอ่านหมด และบอสก็พูดว่าเมื่อสักครู่ผมถามคุณอาโน เดี๋ยวให้คุณอาโนมาเฉลย คุณอาโนเพิ่งกลับจากอินเดียเด็กเขาได้ top แปด ในสัญญา National Director ทุกสัญญาจะระบุเงินรางวัลไว้แบบชัดเจน จากนั้นนะคะบอสก็ได้ให้คุณอาโนที่เพิ่งบินมาจากอินเดียเนี่ยมาตอบคำถาม ซึ่งคุณอาโนบอกว่าประมาณ หนึ่งแสนเหรียญค่ะสำหรับเงินรางวัลของ Miss World ก่อนที่บอสจะมาพูดยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าทั้งหมดแค่ หนึ่งแสนเหรียญสำหรับคนที่ชนะเลิศ จากนั้นบอสก็ฝากถึงสำนักข่าวต่างๆและรายการทุกรายการ ระวังเรื่องของการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ ขอโทษนะถ้าอวตารหรือใครจะมาด่าผมวันนี้สารตั้งต้นไม่ได้มาจากผม คุณคิดจะโกหก คุณคิดจะจินตนาการ คุณต้องเอาข้อมูลมากรองด้วย แล้วถ้าคุณจะโกหกหรือจินตนาการ คุณจินตนาการไปอย่ามาด่าผม ผมจะทำเป็นเหมือนไม่เห็นไม่รู้แต่ทุกๆการจินตนาการร้อยล้านละหนึ่งร้อยยี่สิบล้านละ แล้วคุณด่าผมมันต้องเจอของจริงครับ เงินรางวัลของผู้ชนะ Miss World ได้แค่ หนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นไม่มีมากกว่านี้ ส่วนเงินหนึ่งล้านเหรียญที่เคยพูดไม่ได้อยู่ในสัญญาแต่เป็นการบอกกล่าวถึงการ charity เพราะองค์กรนี้เขาเป็นมูลนิธิ เวลาเขาพานางงามผู้ชนะไปตระเวนเนี่ยเขาก็จะออกงานการกุศลเพื่อเก็บเงินเข้ามูลนิธิ เขาก็บอกว่าเงินเนี่ยก็จะเอาไปใช้ประมาณสักหนึ่งล้านเหรียญในโครงการโครงการ Beauty with a Purpose คือให้ผู้ชนะ Beauty with a Purpose ไม่ได้ให้ชนะ Winner แต่ปีนี้ก็คืออินโดนีเซียเป็นผู้ชนะ จะให้หรือไม่ให้ทุกคนไปหารูปในอดีตเอา ผมไม่รู้ นี่ก็คือ Charity มันต้องมีวิธีการบอกว่าเอาไปทำอะไร ที่เหลือไม่มีครับ หนึ่งแสนเหรียญล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เชื่อไปถามคุณไบรอันดูสิ คุณไบรอันถือสัญญาอยู่ เทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ไปถามสิว่าใช่ไหม และเวลาจ่ายก็ไม่ได้จ่ายพร้อมกันหมดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะด่าผมอีกด่าได้นะ แต่ผมเอาทุกเคส ผมบอกไว้ก่อนแล้วก็การมั่วแบบนี้มันไม่ถูก คุณจะบลัฟผม คุณจะบลัฟ Miss Universe โดยการเอาตัวเลขบ้าๆบอๆมา ผมว่าคุณพลาดอย่างแรง
ผมเป็นคนจริงนะ ผมบอกก่อน การที่คุณใส่ร้ายป้ายสีผม เพลินๆไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมเงียบแล้วผมกลัวนะไม่เป็นไรอะไรที่ผมยกให้ได้เห็นว่ามันไม่หนักผมก็ยกให้เหมือนเงินรางวัลเหมือนกันโอ้โหจะชื่นชมว่าเงินรางวัลเป็นร้อยล้านสองร้อยล้านแต่สุดท้ายด่าผมกระจอกฐานะไม่ดีรางวัลน้อยมากรางวัลเวทีอะไรก็ไม่รู้คือคุณจะบอกเงินรางวัลคุณเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ว่าเลยนะฮะแต่อย่าด่าผมผมก็จะไม่พูดแต่ไอ้เงินรางวัลเนี่ยที่คุณกำลังอุปโลกกันว่าร้อยกว่าล้านเนี่ยผมบอกเลยนะคือการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบไม่ต้องสมัยผมทำหรอกเอางี้ผมเล่าให้ฟังผมทำ Miss Thailand World ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึง สองพันสิบสอง ผมอ่านสัญญาทุกบรรทัดและผมส่ง Miss World กัมพูชาและลาวจนถึง สองพันสิบเก้า ปีสุดท้ายที่โควิดภายใต้บริษัทผมเป็นคู่สัญญาผมอ่านหมดเมื่อสักครู่ผมถามคุณอาโนคุณอาโน ยังอยู่ใช่ไหมโอเค ผมถามคุณอาโน เดี๋ยวให้คุณอาโนมาเฉลย คุณอาโนเพิ่งกลับจากอินเดีย เด็กเขาได้ top แปด ในสัญญา National Director ทุกสัญญาจะระบุรางวัลไว้แบบชัดเจน How much money she can get it? It's a real story. You should tell the directly.
I think it's more than a hundred thousand.
one hundred thousand in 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 the paper term, right?
Yeah. Yeah.
โอเคหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นเอง นี่เขาเป็นคนทำงานอยู่ เขาเปิดให้ดูอยู่นะฮะ โอเค thank you so much.
That's all?
That's all.
<laughs> Okay.
Congratulations.
Thank
ทั้งหมดแค่หนึ่งแสนเหรียญ คนที่ได้ชนะเลิศ เพราะฉะนั้นฝากถึงไทยรัฐ Manager ออนไลน์ ข่าวสดนะฮะ และรายการทุกรายการ ระวังเรื่องของการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ ขอโทษนะ ถ้าอวตารหรือใครจะมาด่าผมวันนี้ สารตั้งต้นไม่ได้มาจากผม คุณคิดจะโกหก คุณคิดจะจินตนาการ คุณต้องเอา paper มากองด้วย และถ้าคุณจะโกหกและจินตนาการ คุณจินตนาการไป อย่าด่าผม ผมจะทำเป็นเหมือนไม่เห็นไม่รู้ แต่ทุกๆการจินตนาการ ร้อยล้านละร้อยยี่สิบล้าน แล้วคุณด่าผม มันต้องเจอของจริงครับ เงินรางวัลผู้ชนะ Miss World ได้แค่หนึ่งแสนเหรียญเท่านั้น ไม่มีมากกว่านี้ ส่วนเงินหนึ่งล้านเหรียญ ที่เคยพูดไม่ได้อยู่ในสัญญา แต่เป็นการบอกกล่าวถึงการ charity เพราะองค์กรนี้เขาจดเป็นมูลนิธิ เวลาเขาพานางงามผู้ชนะไปตะเวนเนี่ย เขาก็จะไปทำ Charity Night Auction Night เพื่อเก็บเงินเข้ามูลนิธิ เขาก็บอกว่าเงินเนี่ยก็อาจจะเอาไปใช้ประมาณสักล้านเหรียญในโครงการ Beauty with a Purpose นั่นหมายถึงว่าเขาจะให้ถ้าให้คือให้ผู้ชนะ Beauty with a Purpose ไม่ได้ให้ชนะ The Winner อย่างปีนี้ก็คืออินโดนีเซียเป็นผู้ชนะ แต่ให้หรือไม่ให้ทุกคนไปหารูปในอดีตเอา ผมไม่รู้ นี่ก็คือ Charity มันต้องมีวิธีการบอกว่าเอาไปทำอะไร นี่คืออย่างนี้ที่เหลือไม่มีอะไรครับหนึ่งแสนเหรียญล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เชื่อไปถามคุณไบรอันดูสิ คุณไบรอันถือสัญญาอยู่นะฮะเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ไปถามสิว่าใช่ไหมนะฮะใช่ไหมแล้วเวลาจ่ายเนี่ยไม่ได้จ่ายพร้อมกันหมดด้วยนะฮะไม่ได้จ่ายพร้อมกันหมดด้วยนะฮะเดี๋ยวผมดูให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะด่าผมอีกด่าได้นะ แต่ผมเอาทุกเคสนะ ผมเอาทุกเคสนะผมบอกไปก่อน และก็การมั่วแบบนี้มันไม่ถูกมันแบบคุณจะบัฟผม คุณจะบัฟมิสยูนิเวิร์สโดยการเอาตัวเลขบ้าๆบอๆมา ผมว่าคุณพลาด คุณพลาดอย่างแรงนะฮะคุณพลาดอย่างแรง
ก่อนที่บอสนะคะจะเปิดเผยข้อมูลให้นักข่าวดูค่ะ บอกว่าเป็นปีล่าสุดที่ผมเพิ่งทำงานกับเขาแล้วให้นักข่าวเป็นสักขีพยาน แล้วบอกว่าจะให้ดูหน้า สิบสี่ เลยแล้วกัน ทุกคนต้องเซ็น director ต้องเซ็น นางงามก็ต้องรับรู้ ไม่งั้นมันทำงานกันไม่ได้ อยู่ในโลกของความเป็นจริงกันเถอะ อย่าอยู่ในโลกของความมั่ว ก่อนที่บอสนะคะจะโชว์หลักฐานว่าเงินรางวัลที่ผู้ชนะ MissWorld จะได้รับก็คือ หนึ่งแสนเหรียญเท่านั้น ไม่มีเกินลงในสัญญา หรืออาจจะเกินก็ได้ผมไม่รู้ ก่อนจะย้ำว่า หนึ่งแสนเหรียญเท่านั้น และในสัญญาไม่บอกเรื่อง หนึ่ง ล้าน ว่า Charity เป็นเรื่องที่เขาคุยกันในองค์กร ผมทำงานมา เจ็ด ปีกับเขาลาวกับกัมพูชาอีกกี่ปีไม่รู้ก็คือขอโทษนะ ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปทำให้คุณไม่มีความสุข ตายและได้แค่นี้เองหรอ แต่มันเป็นความจริงครับ แต่ไม่ได้ด้อยค่าผู้ชนะ แต่อย่าเอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ และ หนึ่ง ล้านเหรียญไม่ได้ผูกพันกับผู้ชนะ แต่ผูกพันกับคนที่ชนะ Beauty with a Purpose เพราะฉะนั้นการที่เขาให้ทุกคนทำคลิปความยากจนทั่วโลก มันก็คือการขายความยากจนเพื่อแลกกับเงินบริจาคก็เท่านั้นเอง การประกวดนางงามมันมีหลายรูปแบบ ผมไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก แต่ว่าการที่คุณจะมาบอกเรื่องตัวเลขแบบจอมปลอมมาผมว่าผิด นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ
อันนี้เป็นปี ล่าสุดที่ผมทำงานกับเขา Entry Form ทุกอย่างอ่ะคุณดูให้เป็นสักขีพยาน นี่คือนะฮะ โอเคไหม สิบเก้า ผมเป็นคนส่งนะฮะ ไปเรื่อยๆ ผมให้คุณดูไปหน้า สิบสี่ เลยแล้วกัน ทุกคนต้องเซ็นนะฮะ ต้องเซ็น director ก็ต้องเซ็น นะฮะ นางงามก็ต้องรับรู้ ไม่งั้นมันทำงานกันไม่ได้ อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงกันเถอะ อย่าอยู่ในโลกของความมั่ว นะฮะ ผมข้ามไปเลย ผมข้ามไปถึง ผมข้ามไปถึง fee fee นะครับ ก็คือรางวัล หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐเท่านั้น ไม่มีเกินลงในสัญญา นะฮะ ลงในสัญญาอาจจะเกินก็ได้ ผมไม่รู้นะฮะ หนึ่งแสนเหรียญเท่านั้น และในสัญญาไม่บอกเรื่องหนึ่งล้านว่า charity ไม่เกี่ยวอันนั้นคือเป็นเรื่องที่เขาเป็นเรื่องที่เขาคุยกันเอง ในองค์กรที่เขาตะเวนไปเก็บเงินนะฮะ ไม่ว่าจะไปแอฟริกาไปไหนไปเรี่ยรายเงินเนี่ยเพื่อเข้าองค์กรเนี่ย โดยที่มีตัวนี้เป็นสารตั้งต้นว่าจะเอาไปใช้เพื่อต่อยอดคนที่ชนะ Beauty with a Purpose ผมทำงานมาเจ็ดปีกับเขา ลาวกัมพูชาอีกไม่รู้กี่ปีนะฮะ คือคือขอโทษนะ ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปทำให้คุณไม่มีความสุขตายแล้ว ได้แค่นี้เองเหรอ แต่มันเป็นความจริงครับ แต่ไม่ได้ด้อยค่าผู้ชนะนะฮะ แต่อย่าเอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบนะฮะ และหนึ่งล้านเหรียญไม่ได้ผูกพันกับผู้ชนะ ผูกพันกับคนที่ชนะ Beauty with a Purpose ซึ่งอาจจะผูกพันก็ได้ในกรณีผู้ชนะชนะ Beauty with a Purpose เป็นคนคนเดียวกัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาทำการให้ทุกคนทำคลิปความยากจนทั่วโลกเนี่ยมันก็คือการขายความจนเพื่อแลกกับเงินบริจาค ก็เท่านั้นเอง การประกวดนางงามมันมีหลากหลายรูปแบบ ผมไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะฮะ แต่ว่าการที่คุณจะมาบอกเรื่องตัวเลขแบบจอมปลอมอ่ะ ผมว่าผิด นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบนะฮะ ตอนนี้ก็ส่งไปแคปอีกคนที่เขียนร้อยกว่าล้านเนี่ยส่งไปให้ ดี อี หมดแล้ว
ส่วนเรื่องที่มี Resident กลางเมือง บอสณวัฒน์ยืนยันว่าไม่มี แค่เงินรางวัลก็เยอะแล้วไปแท็กถามมิสคนที่ชนะย้อนหลังว่าเธอมีพระราชวัง Resident อยู่ไหม เขาก็อยู่โรงแรมกันปกติวนไปวนมา เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันเป็นข้อมูลเท็จจนเกินไป ทำได้ครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับผม ผมจะไม่พูดเลย แต่หยุดเอาเงินร้อยกว่าล้านมาฟาดแกรนด์และยูนิเวิร์ส เพราะจากที่เปิดสัญญาดูก็แสนหนึ่งเท่าเดิม ไม่แปลก ธุรกิจบ้าอะไรจะมาให้เป็นร้อยร้อยล้าน
เอาไม่เกี่ยวครับ ของรางวัล เอาเป็นว่าเงินสดก็เยอะแล้วเป็นล้านแล้ว อืม เป็นล้านแล้ว ไม่มี ไม่มี residence กลางเมืองก็ไม่มี ไม่มีจินตนาการ คุณไปถาม queen คนที่แล้วสิ คุณที่ queen คนที่แล้วก็อยู่ในบ้านแกรนใช่ไหมฮะ ประเทศที่เพิ่งอำลาตำแหน่งก็เป็นอยู่ในครอบครัวแกรน คุณไปถามสิทุกคน คุณไปถามย้อนหลัง ทุกคนไปแท็กถามมิสคนที่ชนะทุกคนย้อนหลังว่า เธอมีพระราชวัง residence อยู่ไหม เขาอยู่โรงแรมปกติวนไปวนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำอะไรที่มันเป็นข้อมูลเท็จ จนเกินไปทำได้ครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับผมผมจะไม่พูดเลย แต่หยุดเอาเงินร้อยกว่าล้านมาฟาดแกรนด์และยูนิเวิร์สสิบแกรนด์ก็ทำไม่ได้ ชนะแกรนด์สิบปีก็ยังไม่ได้หนึ่งปีของเขา ชนะสิบยูนิเวิร์สก็ไม่ได้นี่แหละครับ ถ้าไม่ยุ่งกับผมผมก็ไม่ยุ่งกับคุณ ผมมานั่งอ่านสัญญา ผมหัวเราะกัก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 คนที่ส่งเวทีเวิลด์ที่เป็นเพื่อนผมอะโคตรเยอะเลย จริง คุณอาโนเนี่ยก่อนออกมาเนี่ยแอบเปิดสัญญาดูกันด้วยอะว่าของชั้นสิบเก้าของเธอในปัจจุบันเท่าไหร่ อืมก็เท่าเดิม ก็เท่าเดิม ก็แสนหนึ่งไม่ใช่ทำไม แสนก็คือแสน แสนก็คือสามล้านทยอยจ่ายเป็นเดือนๆไม่ ไม่แปลกธุรกิจบ้าอะไรจะมาให้เป็นร้อยร้อยล้าน เออ
ขณะที่แม่ปุ้ยปิยาพรแสนโกสิกผู้บริหาร TPN Global นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคอย support แล้วก็ผลักดันสาวโอปอลในการประกวดครั้งนี้ได้ตอบคำถามเรื่องของเงินรางวัลผ่านรายการถกไม่เถียงที่ดำเนินรายการโดยทินโชคกมลกิจพร้อมด้วยแขกรับเชิญอีกสองท่านก็คือคุณโป้งชยาพรบุญนาคผู้อำนวยการกองประกวด Miss World Thailand และคุณธเนศลักษณะวิลาศหรือตีทีเพเจนกูรูนางงามค่ะโดยแม่ปุ้ยนะคะตอบคำถามเรื่องเงินรางวัลว่าไม่รู้เหมือนกันเชื่อไหมว่ายังไม่ได้ถามเขาเลยเพราะคุยกันเรื่องงานเรื่องขอบเขตเรื่องสัญญาแต่เราไม่ได้ถามเรื่องเงินเลยเพราะเรามองว่าเกียรติยศของมงกุฎที่ได้มาในครั้งนี้มันประเมินค่าไม่ได้คุณตีก็บอกค่ะว่าคิดว่าแฟนนางงามไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นหลักมันเหมือนเราเห็นนักร้องเขาได้ Half Time Super Bowl Show เขาก็ไม่ได้เงินตรงนั้นแต่ว่าเกียรติยศมันยิ่งใหญ่แต่ไม่ได้หมายความว่า Miss World ไม่ได้รางวัลนะคือเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นเป็นหลักแต่ว่าเขามองว่าสิ่งที่เขาได้รับเกียรติยศที่เขาได้รับตำแหน่งที่เขาได้รับ Miss World มันยิ่งใหญ่กว่าเงินรางวัลทั้งหมดแม่ปุ้ยก็บอกเลยค่ะว่าถูกถูกก็งงเหมือนกันเห็นโพสต์กันตามโซเชียลคุณตีก็เลยแซวว่าได้ร้อยกว่าล้านเลยเหรอแม่แม่ปุ้ยก็เลยบอกว่าไม่รู้ไงบ้าหรอเขาได้เยอะขนาดนั้นเลยหรอไม่รู้เรื่องเลยก่อนที่ตัวแทนเทโรอย่างคุณโป้งนะคะจะบอกว่าที่ได้แน่ๆเนี่ยสองอย่างหนึ่งคือมงกุฎอย่างที่รู้กันคือมงที่ใช้สวมวันที่ได้รางวัลคือมงแท้แล้วเขาจะใช้แค่วันประกวดเท่านั้นแล้วเอาไปเก็บหลังจากนั้นจะมีการสร้างอีกมงขึ้นมาค่ะที่จะไว้ใช้ใส่ในการออกงานแล้วก็จะได้รับมงกุฎอันนี้กลับไปด้วย สองก็คือจะได้เงินสดหนึ่งก้อนในช่วงหนึ่งปีที่ดำรงตำแหน่ง แต่ถามว่าไอ้เงินสดนี้มันจะเรียกว่าเป็นเงินเดือนเป็นเงินรางวัลอะไรไหม เขาเรียกว่ามันเป็นเงินที่ให้เพื่อเอาไปใช้ประกอบกับกิจกรรมที่จะทำเพื่อสังคมในช่วงหนึ่งปีที่คุณดำรงตำแหน่งนี่แหละ ก่อนที่แม่ปุ้ยจะเสริมว่าเพื่อยังชีพด้วย คุณโป้งก็บอกว่าใช่ ส่วนจะกี่บาทก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะแต่ว่าในแต่ละปีที่ผ่านมามันก็จะคล้ายๆกับการประกวดบ้านเรานะคะ แล้วแต่ปี ซึ่ง Miss World Organization เขาก็จะมีการดีลกับองค์กรการกุศลกับผู้สนับสนุนของเขา บางปีก็อาจจะมีได้เป็นรางวัลพิเศษจากผู้สนับสนุน แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันค่ะ แม่ปุ้ยก็พูดย้ำนะคะว่าไม่ได้ไป concern หรือว่าสนใจเงินรางวัลนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะจากข่าวที่ว่าโอปอลสุชาตาช่วงศรีจะได้รับเงินรางวัลจากการชนะการประกวด Miss World สองพันยี่สิบห้า ทั้งเงินรางวัล สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ด ล้านบาท เงินที่ใช้ในการทำหน้าที่เป็นทูตโครงการการกุศลขององค์กร Beauty with a Purpose อีก หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามสิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาท นี่ยังไม่รวมมงกุฎมูลค่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งต่างกันมากกับตอนที่โอปอลได้อันดับ สาม Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนั้น ข่าววงในเชิงลึกค่ะได้มีการกางสัญญาของผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ Miss World ดูแล้ว ทุกประเทศที่ถือลิขสิทธิ์ Miss World จะได้สัญญาฉบับนี้โดยสัญญาหน้าของรางวัลมีระบุเอาไว้ชัดเจนค่ะว่าผู้ชนะการประกวดจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามล้านหกแสน บาท ซึ่งทราบจากผู้ที่ได้รับรางวัลชนะว่ามีการแบ่งจ่ายทยอยเป็นเดือนๆทั้งหมด เจ็ดหมื่น เหรียญในช่วง สิบสอง เดือน และเมื่อคืนตำแหน่งให้คนต่อไปแล้วถึงจะมาเบิกอีก สามหมื่น เหรียญที่เหลือภายใน สาม เดือนค่ะ ส่วนข่าวที่บอกว่าโอปอจะได้เงิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามสิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาท เพื่อใช้ในโครงการ Beauty with a Purpose นั้น คือคนที่ได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ชนะโครงการนี้ ซึ่งก็คือ Miss World Indonesia ค่ะ ไม่ใช่โอปอ ฉะนั้นโอปอจะไม่ได้รับเงินจำนวนนี้ค่ะส่วนรางวัลอื่นๆที่จะได้รับก็ไม่มีเขียนไว้ในสัญญาค่ะ สถานที่พักที่บอกว่าจะได้พักหรูหราเวลาไปทำงานที่อังกฤษ จากประสบการณ์ของผู้ชนะท่านหนึ่งได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ก็ให้ไปนอนโรงแรมสี่ดาวสลับไปสลับมาแล้วแต่สปอนเซอร์ และในหนึ่งปีจะไม่ได้อะไรเพิ่มอีกเลย รายรับทุกอย่างที่นางงามทำได้จะอยู่ภายใต้องค์กร Miss World ดูแล และต้องส่งเงินให้กับองค์กร Miss World โดยตรงค่ะ เรื่องเงินรางวัลจะเป็นยังไงไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกจริงไหมคะ แต่ว่าที่แฟนๆนางงามให้ความสนใจตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่โอปอลสุชาตาเนี่ยเขาจะเดินทางกลับมาเมืองไทยวันไหนมากกว่า เห็นแม่ปุ้ยบอกนะคะว่าให้เตรียมตัวเอาไว้ได้เลยค่ะ ไม่เกินสองอาทิตย์นี้แน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara และเพจ Facebook Top Dara กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย